Us on the Facebook Live of Yipeng Chiang Mai Facebook page and Chiang Mai Municipality Facebook page. You are getting our warmly welcome to join our event today from Facebook Live as well. And if you are around this place, please come and join the live event out here at Tha Thai Gate. You are also welcome to join out here. Hello.
พี่ไม่ได้เอาขาตั้งตัวใหญ่มา ตัวนี้ไม่ดี สั่น นะ ไม่ ตัวนี้มันสั่น คือมันล็อกไม่ดีแล้ว มันสั่นแล้ว มันหลวม แมงกินูนมันไม่รู้ว่ามัน มันจะเริ่มตอนไหนอะ ตอนนี้ลงก่อนได้ไหมอะ พี่ลงก่อนได้ไหมอะ คือตอนนี้มันตั้งขบวนจากขบวนอยู่อะ ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มตอนไหนอะ ของสายของสายชาร์จนะไม่ใช่อะไร ทิ้งก่อน สั่นมือโดนที่สั่นหรือมือฉันสั่นวะ เนี่ยเห็นดูดิ เห็นไหมตัวเครื่องอะเห็นไหมเครื่องมันสั่นไหม ลงก่อนเดี๋ยวทันหมด ประมาณหกโมง โอเค ลงก่อนเนาะ